ทุกคนวันนี้สุรีก็จะพามาเก็บผักนะครับเนาะ ผักตัวนี้กำลังออกดอกครับเพื่อนๆ พืชบำรุงดินแต่สามารถทานได้นะครับเนาะหรือ ตระกูลเดียวกับผักกาดครับเพื่อนๆทุกคน ว้าว นี่นะครับเนาะ เก็บไปลวกจิ้มแจ่วครับเพื่อนๆ ลวกจิ้มแจ่วแซ่บๆ กำลังเป็นดอกนี้อร่อยครับเพื่อนๆเป็นพืชสดบำรุงดินนะครับเนาะ ก็มาหาเก็บผักข้างรางรถไฟครับเพื่อนๆมาเก็บผักข้างรางรถไฟก็มีบรรยากาศ รถไฟให้ชมนะครับเนาะเพื่อนๆเป็นอรรถรสสวัสดีครับผมสุริครับผมสวัสดีทักทายเพื่อนๆและ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็ขออนุญาตมาเก็บผักก่อนครับเพื่อนๆนี่ครับผมผักเยอะมาก กำลังเป็นดอกครับเพื่อนๆ ตระกูลเดียวกับผักกาดนะครับเนาะแต่เขาหว่านเป็นพืชบำรุงดินนะครับเพื่อนๆ ตระกูลเดียวผักกาดนะครับเนาะนี่ครับผม สุริว่าจะเก็บไปลวกจิ้มแจ่วสักหน่อยครับเพื่อนๆเยอะมากครับผม เลือกที่ว่าต้นอร่อยอร่อยครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับ ผักต้นอร่อยๆนี่เขาดูยังไงครับเพื่อนๆ <laughs> ผักที่มันอร่อยๆเลย เขาจะเรียกกันแบบไหนครับเนาะ ก็ต้องเลือกต้นอวบๆใช่ไหมครับเพื่อนๆเลือกต้นที่มันอวบๆนะครับเนาะ การเก็บผักให้ ดูว่าอร่อยเราต้องเลือกต้นที่อ้วนๆอวบๆใช่ไหมครับเพื่อนๆ ประมาณนั้นนะครับเนาะ <laughs> ว่าซาดนะครับเพื่อนๆ FC นะครับเนาะ ที่สุรินทร์มาเก็บพืชนี่เป็นพืชบำรุงดินนะครับเนาะเพื่อนๆ FC เพราะว่า ชาวนาต่างประเทศเขาเบรกหน้าดินนะครับเนาะเขาเบรกหน้าดินแล้วเขาจะหว่านพืชบำรุงดินประมาณนี้นะครับเนาะแล้วสุรีก็จะเก็บไป ลวกจิ้มแจ่วหรือไปแกงส้มครับเพื่อนๆนี่ครับผม เก็บผักสดๆกระลมพัดวีวีตึงๆเย็นตึงหูช่วงหน้าหนาวนี่ สดชื่นมากครับเพื่อนๆใกล้จะปีใหม่แล้วเด้อพี่น้อง อีกอาทิตย์เดียวนะครับเนาะก็จะปีใหม่แล้ว ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยว่าซั่น <laughs> อยู่ต่างประเทศก็ประมาณนี้ครับเนาะ ก็เป็นบรรยากาศเก็บผักครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาหาเก็บผัก ตอนนี้เป็นดอกหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วนะครับเนาะพอเป็นดอก แล้วก็ชาวนาที่นี่เขาจะปั่นหมักครับเพื่อนๆปั่นหมักเพื่อเป็นพืชสดบำรุงดินนะครับเนาะเพิ่มสารในดินนะครับเนาะ นี่ครับผมตระกูลเดียวผักกาด กับบรรยากาศวันนี้ครับเพื่อนๆข้างรางรถไฟนะครับเนาะ ก็มีบรรยากาศรถไฟมาให้เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ กับการเก็บผักของสุรีวันนี้ครับผมนู่นเพื่อนๆเห็นไหมครับ ผักเยอะมาก เก็บผักให้อร่อย เราต้องเลือกต้นแบบไหนครับเพื่อนๆ เราต้องเลือกต้นอ้วนๆอวบๆนะครับเนาะ ว่าซานครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้ กับการหว่านเก็บพืชบำรุงดินนะครับเนาะตระกูลเดียวกับผักกาดเราสามารถเอาทำกับข้าวลวกจิ้มแจ่วก็อร่อยครับ นะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็เป็นทั้งอาหารดินแล้วก็เป็นอาหารคนก็ได้เช่นกันนะครับเนาะ เพราะว่า ชาวนาที่นี่เขาก็จะหว่านพืชบำรุงดิน ทุกปีช่วงก่อนหน้า ก่อนปีใหม่นะครับเนาะเพื่อเบรกหน้าดิน เพื่อให้ความอุดมสมบูรณ์กับดินนะครับเนาะเพิ่มแร่ธาตุในดิน คือหว่านพืชสด นะครับเนาะเนื้อหาของคลิปก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆ FC นะครับผม สวัสดีครับ